Baby-G สีดำทองตัวนี้พี่จำได้ว่าพี่ไม่เคยเอามาให้ดูตัวจริงนะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาให้ดูตัวจริงกันนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็น Baby-G นาฬิกาสำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือสำหรับน้องๆที่ข้อมือใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วอยากจะได้แบบว่าทนทานขึ้นนิดนึงวัสดุดีขึ้นลองดู Baby-G ตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้เด่นคือมันเป็นสีทองครับคือขอบข้างในเนี่ยมันเป็นสีทองเงาๆนะครับผมเวลามันโดนแสงเนี่ยพี่เอามาถ่ายให้มันโดนแสงธรรมชาติข้างนอกเห็นไหมฮะมันจะเงาเงาวาวๆขึ้นมาดูสวยเห็นไหมฮะเข็มเนี่ยมันแต้มพรายน้ำเล็กๆขึ้นมาด้วยนะครับกลางคืนมันจะเรืองแสงแต่ว่าไม่สำคัญหรอกสำคัญคือมันมีไฟกดปุ่มแล้วดูไฟได้นะครับเดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะ เนี่ยสวยนะคือเวลาพวกสีทองทองเวลามันโดนแสงเห็นไหมมันจะวาวๆขึ้นมาเห็นไหมฮะอ่า ปุ่มกดเป็นสีดำนะครับอ่า วัสดุเป็นเรซินแข็งนะครับทนทานตามสเปคของ G-Shock เลยครับแต่ว่าย่อส่วนมาเป็น Baby-G สายเป็นสายยางสีดำนะครับดำด้านนะ ขนาดประมาณนะประมาณประมาณซ้ายไปขวาเนี่ยสี่เซนติเมตรนะครับก็คือขนาดมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเด็กข้อมือใหญ่ขึ้นมานิดนึงใส่ได้ละนะครับเนี่ยดูรวมๆก่อนนะครับทนทานครับสลักเป็นแบบยึดอย่างนี้มันไม่หลุดง่ายๆแน่นอนนะครับผมเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์พวกนี้มันจะทนแรงสั่นสะเทือนได้เยอะนะครับเนี่ยเขียน protection ด้วยนะฮะแล้วก็กันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับไฟปุ่มนี้นะครับเนี่ยไฟขึ้นเล็กๆสีทองเห็นไหมฮะขึ้นข้างล่างนะครับไฟเนี่ยทองทองเหลืองๆนะครับ เปลี่ยนอันนี้เดือนกับวันที่ใช่ไหมครับอ่าอันนี้เวลานะครับลองกดดูนิดนึงนะ เปลี่ยนเป็นเดือนกับวันที่ได้นะครับเป็นวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบหกนะครับหรือจะกดเป็นเวลาก็ได้นะครับผม ตัวนี้มันจะขยับตามวินาทีเพราะนาฬิกามันไม่มีเข็มวิฮะมันก็เลยต้องใช้ตัวนี้เป็นวินาทีแทนนะครับผม กดดูเวลาต่างประเทศได้ยังไม่ได้ตั้งนะครับตั้งปลุกได้ ปลุกได้สอง สาม สี่ปลุกได้สี่ครั้งแล้วก็ร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงได้นะครับผม จับเวลาได้ตั้งเวลาถอยหลังได้นะครับคือไอ้หลักๆที่ต้องใช้มีมาให้ครบหมดเลยนะครับขนาดไม่ใหญ่มากครับประมาณสี่เซนเท่านั้นเองนะครับใส่สบายๆนะครับทุกข้อมือ ยังไงสนใจแนะนำครับสั่งทางออนไลน์ดีกว่าครับเดี๋ยวนี้ส่งไววันสองวันก็ถึงแล้วนะครับถ้าต่างจังหวัดหรือปริมณฑลนะครับผม อ่าหรือว่าจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้นะครับถ้าสั่งออนไลน์ add ไลน์ข้างบนครับหรือ add จากเบอร์โทรทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษานะครับผมส่วนถ้าจะมาซื้อหน้าร้านนะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้าครับอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ในซอยเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นตอนนี้ค่าตัวลดแล้วเหลืออยู่ประมาณสี่ไม่ถึง สี่พัน ตอนนี้มันลงมาเหลือ สามพัน กว่าบาทนะครับแต่คาดว่าอีกประมาณไม่นานจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาขึ้นคาซิโอทุกรุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้อาจจะโดนหางเลขเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับไว้รอชมคลิปต่อไปอีกนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับหาสีดำทองดำด้านๆหน้าทองเหลืองๆเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ